สวัสดีครับผมเจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮาครับ
สวัสดีครับผมบอลอภิสิทธิ์ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฟ้าส้มตำนะครับเป็นร้านที่ อร่อยอันดับเท่าไหร่ดีอ่ะแบบ เพราะว่าผมกินมาหลายร้านนะผมให้มีอยู่สามร้านที่ที่ผมมากินประจำนะครับ คนมักตำร้านตำป่าแล้วก็ฟ้าส้มตำนะครับแต่ว่าสองร้านนั้นผมยังไม่ได้ไปทำให้นะนี่ผมโปรโมทแล้วโปรโมทให้ก่อนแล้วนะสองร้านนั้นเดี๋ยวไปคิดค่า <laughs> ไปคิดค่าโฆษณาเฮ้ยคุยได้นะทำไมเงียบจังเลยอ่ะ
กำลังคิดตามอยู่เพิ่งตื่น
โอ โอเคครับวันวันนี้มาแบบผิดพลาดหน่อยเพราะว่านัดกับ นัดนัดนัดไว้หมดแล้วนัดไว้หมดแล้วรถก็จะมาอีกนัดไว้หมดแล้วติดต่อไอ้นี่ไม่ได้ลำบากมากเลย แต่โอเคตอนนี้ถึงร้านแล้วเดี๋ยวเจอกันในร้านนะครับผมกินอะไรกันเดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับ
ไปเลยครับผม
ครับผมตอนนี้เราได้ตำแล้วนะครับก็มีตำ อะไร
หมูยอ
อ่าหมูยอตำอะไรอีก
อันนี้ตำแคบหมู
ตำแคบหมูแล้วตำอะไรครับ
อันนี้ตำปูปลาร้าครับ
มีทั้งหมดสามตำแล้วก็ มีไก่กับผักนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะอ่าผมชิมเลยนะ อันนี้ตำอะไรนะปูปลาร้าใช่ไหม
ใช่
อ่ะ นี่ อืม ลืมกินข้าวรองท้องก่อนเดี๋ยวแสบอ๋อ ลืมกินข้าวเดี๋ยวกินข้าวรองท้องไว้ก่อน อืม
อืม
อืมถอยไปเรื่อยอ่ะอันนี้ ตำหมูยอ
ตำแคบหมู
อ่ะตำหมู อืมอันนี้ อ่ะตำหมู
อันนี้ตำหมูยอ
ลองบ้างลองบ้าง ไม่ไม่อร่อยไม่อร่อยก็พูดตามความจริงไปเลยแล้วตัดออก
ไม่ก็เอาอร่อย
เผ็ด
ไม่เผ็ด
แสดงว่าชอบกินเผ็ด
อืม
นะกรุบกรอบกรุบกรอบ
อืม
อีกตำหนึ่ง
ใจเย็นๆสิ
เอา ไม่ตากล้องหิว
อืม
ตาตาตากล้อง
เอาเว้ยมาอันสุดท้าย
ใจเย็นแหม เอาสุดท้าย
หายเลยเนี่ย
อืม อร่อยอร่อยมากพี่ขุนนี่ผมรักพี่มากเลย
อืม
เดี๋ยวผมป้อน อือหือ
โอ้โห มึง นี่มึงนี่มึงรักลูกมากเลยใช่ไหม
รักมากรักมากต้องกินเยอะๆอือหือ
อ่ะอืม ลูก
โอ้โห
อื้อหือ
เอาพี่
ไอ้นี่มันกินได้จริงๆเหรอ
กินได้
พี่ก็รักบอลเหมือนกันอ่ะ อืมพี่ก็รักบอลเหมือนกันนะอ่ะ
อืม
กูก็รักมึงเหมือนกันอ่ะ
อืมเดี๋ยวของของดีๆอืม
อืม ให้ให้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย อ่ะกูรักมึงเหมือนกันอ่ะ
อืมมีแต่มะเขือเทศด้วย เดี๋ยวกินส้มตำ อืม
คือมีในโต๊ะต้องมาไหมตรงเนี้ย
ปะโท
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
อร่อยเผ็ด
เปรี้ยว
อ่ะให้ไก่บอลอันหนึ่ง อ่ะเอาอันเล็กๆไป
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้ให้ตากล้องด้วย เอาไป
แต่กล้องนี้ต้องพิเศษหน่อย
อืม เราเอาอันใหญ่ที่สุด สั่งอีกได้ไก่
<laughs>
นี่
บ้า
อืม อ่ะ
อืม
อ่าอันนี้ขนมจีนนะครับ อืม อ่ะ
แต่อยู่ประเทศไทยเรียกว่าขนม
ขนมไทยป่ะ <laughs> เป็นไงทุกวันนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ ผลงานน้องบอลอ่ะ
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่นะครับผม
อืม
ในเร็วๆนี้ครับจะเป็น cover นะครับแล้วก็จะมี ซิงเกิลเป็นของผมเองนะครับผมรอติดตามด้วยนะครับอยู่
อ่า อยู่กับทีมงานอะไรค่ายอะไรครับโปรโมทได้เลย
อยู่ที่ค่ายเอ่อทอมมี่สตูดิโอเรคคอร์ดครับหึไม่ใช่ทีมเอสสตูดิโอเรคคอร์ดครับ
อืม อืม ที เอ็ม เอส ค่ายของอาจารย์ทอมมี่นะครับ ที เอ็ม เอส ฝากด้วยนะครับตอนนี้ เรียนอยู่ปีไหนแล้วอ่ะ
ตอนนี้ผมเรียนอยู่ปีหนึ่งครับ
มหาลัยอะไร
ราชภัฏ มหาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ
อืม มีแฟนยังครับ
อันนี้ต้องตอบว่ายังไงดี เอาจริงๆเลยบอกเลยว่ายังไง
<laughs> ทำไมเดี๋ยว เอฟ ซี หายเหรอ
ไม่ก็ถามไง
กูไม่ตัดออกนะกูไว้อย่างนี้เลย
อ๋อแล้วจะเอาไงล่ะให้
อ่ะก็แล้วแต่บอล จะ
ไม่เอาไม่เอาคำถามนี้
<laughs> ปัจจุบันนี้มีแฟนยังครับ
ปัดตกครับ
เออ ไม่ตอบแสดงว่ามีพิรุธ
ไม่มีพิรุธครับปัดปัดตกครับ
ถ้าตอบว่า มีแล้วก็กลัวทำไมกลัวสาวหายเหรอกลัวแบบไม่มีใครมาจีบเหรอถ้าบอกว่าไม่มีเมียเมียดูเดี๋ยวด่า
อืม อืม อืม
โอ้ย ตากล้องมันกินจริงๆจังๆอ่ะ จบไปคิดว่าจะได้เป็นครูไหมได้ทำงานไหม ได้สอบไหม
ได้พี่
อยากเป็นครูหรือว่าไม่อยากเป็นเอาถามเอาถามนี่ก่อน
อยากเป็นนะ
อ๋ออยากเป็นแบบ
ใช่อะ
เป็นแบบข้าราชการเลยป่ะ
อยากเป็นแบบอยากเป็นจริงๆอ่ะ
อ๋อ
ใช่เหมือนว่าเหมือนตอนเราเรียนมัธยมอ่ะเราได้สอนพวกน้องๆมั้ง
อืม อืม
เราก็เลยแบบ เออจะเป็นครูเพื่อมาแบบต่อยอด ให้คนคนหนึ่งมีความรู้อ่ะที่เราแบบสอนไป
อืม อืม จริงๆรายการเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ทางการนะแต่ว่าทางการมากเลยอะแบบสาระจริงๆอยากให้มันเป็นแนวเรื่องตึงตังลามกโรคจิตไปเลย
อืม พี่ขุน
ครับ
แล้วสรุปพี่ชอบผู้หญิงหรือพี่ชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชายครับ
โอ้ย อือหือ อือหือเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไม่มีไปต่อบ่
ไปตอบไม่ถูก
แบบบอลนี่ก็ได้นะ
ฮะ
แบบแบบบอลนี่ก็ได้นะ
มันจะดีเหรอพี่
มันจะดีนะ
อืมไม่ได้เลยนะไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะ
เฮ้ยผมว่า มึงมาเปิดประเด็นเป็นเกย์เป็นอะไรทำไม มันรายการกินข้าว มันไม่เกี่ยวหรอกใครอยู่กับใครมีความสุขก็ ก็ชอบคนนั้น
อื
อืม
ม
ถ้าใครแบบรักเรา เป็นไงเป็นคำตอบที่ดีไหม
โลกสวยเลยอ่ะ
อืม ผมว่ามันมันไม่มีเกี่ยวไม่มีเพศหรอก ความรักอ่ะ คนชอบถามเยอะนะ
ใช่ไหม
อืม
แล้วสรุปพี่เป็นไม่เป็น
เป็น
<laughs> มันถึงเป็นเกย์
เป็นเมียมึงมั้งไอ้สัตว์
โอ้ ย
น่าจะได้ช็อตฮาอยู่แล้วมั้งเว้ย
อืมไม่ได้หรอก
นิดหน่อยอ่ะ โอเคนะครับอร่อยมากเลยแซ่บเลยวันนี้นะครับสามตำนะครับวันนี้แล้วก็ไก่ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮา
ผมบอลอภิสิทธิ์นะครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย